สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงลงเรื่อง กับสร้างคมนะครับ กับแม่นี่ แม่บ้านสร้างคมนะครับ ให้เลขเด็ดมานะครับ ที่เป็นยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามสังคมนะคะสังคมหรือพ่อคมนะคะ ในคลิปนี้จะมีแนวทางของแม่นี่นะคะแม่นี่นี่เป็นแม่บ้านของพ่อคมนะคะ เพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากหมดหนี้หมดสินเอาไปเลยหางเดียวนะคะ เลขสองตัวหางเดียวงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้มาศูนย์หางงวดนี้ได้มาเลขสองตัวหางเดียว อยากหมดหนี้เป็นเลขตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
ซื้อหน้าซื้อหลังมัน
ซื้อหน้าซื้อหลังแล้วเนาะก็มาคือเก่าพ่อมันก็สิเขาอยู่พ่อตีบ่เป็นเนาะ
หืม
ไปเหยียบห้างงูบ่งูไล่ชก
เออ
มันออกศูนย์หาเนาะงูศูนย์ให้คน
อืม
<laughs> ไปเหยียบห้างเพิ่นถ้ามันตีเป็นก็สิบ่เข้าสามตัวเพิ่นติงูไล่ชกเพิ่นออกหกศูนย์ห้างวดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าพ่อไปวัดวังน้ำเย็นมาบ่ค่ะ
เออ มาแล้วบ้านนี่ครับ
ไปทำบุญบ่ค่ะ อืมได้ยินแม่เพิ่นว่าคันไปวัดนี่มาย่ำใดกลับมาถึงรางวัลใหญ่ว่าซั่น
เออ ตามงวดแล้วเงินงวดแปดศูนย์แล้ว
งวดแปดศูนย์ได้หลายบ่ค่ะ
ได้บ่หลายซื้อห้าร้อยนึง
อ๋
ห้าร้อยเงิน
อ จ้าหาร้อยเงินได้หลายบาทอยู่
ซึ่งงวดรุ่นกับถือลอตเตอรี่ทั้ง
ค่ะ
เลขนา งวดนี้มันเป็นเด็ก
ค่ะแม่แล้วว่าไปหาเพิ่นมาย่ำใดถือเลขโลด
มันเอาเลขเอาเลขติดไป
ค่ะเลขติด
เก้ากับศูนย์เลขติดได้เนี่ย
เลข ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สองสิบสอง
เลขติด
จับเลย
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์เน้นตัวใดค่ะ
เอ่อเลขเลขคู่นี่สิบสอง
เลขคู่หนึ่งสอง
มีหนึ่งสองมาก็ไปนั่นก็ไปศูนย์สอง
ศูนย์สอง
แปดเก้า
แปดเก้าวันนี้ให้สามคู่ป่ะค่ะ
กับเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เท่านั้นแหละ
สี่คู่
แม่น
เลขติดมีเก้ากับศูนย์
แม่น
เน้นตัวได้ค่ะ เลขติด
เลขเจ็ดดอกศูนย์
เน้นศูนย์เลขติดนี่ติดบนล่างบ่พ่อ
แม่น
ติดบนล่าง
เอานี่กินใต้ให้
เลขเลขศูนย์สิมาอยู่แม่นบ่ครับ
มองที่โคตรนี่
แม่นแม่น
แม่นี่
นี่ละน่ะ
แม่นี่เพิ่นว่าหมองสิปลดนี่
เดี๋ยวเลยเนี่ย เนี่ย
อื
โคตรหนีแต่ตัวเดียวกูรู้
ม ตัวเดียวโคโลงวดที่ผ่านมานี่ได้ยินว่าแม่นี่ไปหาซื้อบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
เขาก็ให้เขาให้เครื่องเดียวเขาก็ให้
เอาเราสิ
เพิ่นจม
ศูนย์หาเขาก็ให้
ศูนย์หาเพิ่นไปหาซื้อบ่ได้
เขาก็ให้
เพิ่นว่างวดนี้ผู้ใดอยากปลดหนี้นี่เด้อค่ะตัวเดียวโคโล
รถน่ะ เขาว่าเขาสิให้เครื่องค้าถึงให้ยังแต่ว่าเขาซื้อไปโหลด
ค่ะ
ว่าเลยเอาตัวเดียวโคโลเลยศูนย์เจ็ดอ่ะ
แม่บ้าน
แม่บ้านของพ่อคมแม่นี่นะคะ
แม่บ้านของผมเพิ่นเพิ่นว่า
เพิ่นฝากให้เอฟซี
ฝากให้เพิ่นว่า
เอาไอเอฟซีรถนี้
ให้โพสต์หนี้ว่าซั่น
ศูนย์เจ็ดหางเดียว
ศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ได้มาได้เราก็บอกแค่นี้ไหมเราบอกสี่โลก็
ปากลาแรงเด้อแท็กซี่แรงไปลูกไปเมียเด้อไป ทางเด้ออาบน้ำแล้วเด้อไป
ศูนย์เจ็ดหางเดียว
ว่า
เลขเลขคนละโต เลขคนละเจ้านะครับเด้อ
ผลิตภัณฑ์มาศูนย์หา
เจ้าแต่ว่ามีติดศูนย์กัน
มีแท้มีแท้เลย
แม่เน้นบนให้เน้นล่าง
ส่วนมากบางหันมันบางหันเขามาบอกศูนย์เก่ามันก็ออกข้างล่างไหม
ค่ะ
บอกโตๆเลยเนี่ยศูนย์เก่า
ออกล่าง
ข้างล่างแต่ว่าบ่ได้เพราะว่าเลขเจ้านี่สิออกเน้นล่าง เที่ยวนี้นั่นมาบอกตัวเดียวศูนย์เจ็ด
เรา เรางวดที่ผ่านมาศูนย์หาคือเป็นบน
ศูนย์ห้าก็มาบอกวันนี้เด็กหน่อยเลยมาพาก่อนเด็กหน่อยเลยไม่เขียนสิบแปดให้ มันเลยไปซื้อศูนย์ห้าเขาเลยให้เครื่องเดียวเขาเลยบ่เอา
ศูนย์หามาบน
ศูนย์หามาบนบัดนี้ ตัวนี้ลงล่างซื้อไปเลยลอตเตอรี่เอาใบเดียว
ลงล่างบ่ครับศูนย์เจ็ด
ล่าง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 
ล่างอย่างเดียว
ครับ
เน้นล่าง
เน้นล่างซื้อ
แต่ว่าตัวร่องข้างบนไปน้ำเนี้ย
ต่อถึงบ่เดินมันไม่หักนะครับผม
ร่องไปน้ำเนี้ยเด้อ
กันบนด้วย
ไอ้โลแท้ๆว่าบ้าวัดสิวะ
ร่องบนไปน้ำเนี้ยเด้อสิบบาทยี่สิบบาท
ลูกเพื่อนข้างๆเรายังบอก
กันบน
การบนไปโหลดร่องไปโหลดแต่ว่ามาแท้
หางเดียวโคโล
เออศูนย์เจ็ดนี่มาแท้มันว่าเนี่ยสิครับ
ผู้ใดอยากปลดหนี้แม่นี่ว่าหางเดียวโคโลศูนย์เจ็ด
โคโลว่าเขาก็มักหลายหลายตัวต่อ
ซื้อหลายตัวก็ออกตัวเดียวคือเก่าบ่
ค่ะค่ะค่ะเอาศูนย์เจ็ดตัวเดียวโคโล
แสดงว่าของแม่นี่เป็นล่างของพ่อคมเป็นบนบ่ค่ะ ของพ่อคมมี
ของพยาคมส่วนมากที่จะเป็นบนหลายกว่า
ของพ่อคมมีหนึ่งสองศูนย์สองแปดเก้ากับเจ็ดหนึ่งพ่อเน้นตัวใดค่ะ
ฮะ
เน้นตัวใดเน้นชุดใด
ไม่วันเน้นกับวันศูนย์สองครับสิบสองนี่หรอ ว่า
เลย แบบนี้ได้นำทางเลย
สอง
กับสิบสอง พ่อว่ามีเลขสามตัวบ่ค่ะ
สามตัวสามตัวทั้งหมดสามตัวเก้าหนึ่งสอง
สามตัวเก้าหนึ่งสอง
เก้า
เก้าหนึ่งสอง
หนึ่งสองหางเดียวโคโล
แอน
เมิดแล้วอันบ่ค่ะ
แอนเท่านั้นแหละ
ชัดเจนพี่น้อง
เงี้ยมันลงไป
พอแล้วว่าเมียนมาลงไป เอ้า
ไหน
อธิบาย
ไหนเมียนบ่เมียนนี่บ่
เห็นบ่เห็นหมดทุกกล้องบ่ เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายเด้อค่ะเลขสร้างคมหรือพอคมนะคะเพิ่นให้เลขติดเลขวิ่งเลขแลนมีเก้ากับศูนย์เน้นที่เลขศูนย์จับคู่ให้หนึ่งสองศูนย์สอง แปดเก้ากับเจ็ดหนึ่งเลขสามตัวเพิ่นให้หางเดียวเก้าหนึ่งสองนะคะ สำหรับเลขแม่นี่แม่บ้านของพอคมนะคะแม่นี่เพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นตามเลขศูนย์ห้าห้าศูนย์บ่มีผู้ใดขายให้มีแต่จ่ายเกิงเพิ่นก็เลยบ่ได้ เพิ่นบอกว่างวดนี้ผู้ใดจะปลดหนี้ศูนย์เจ็ดหางเดียวเน้นล่างกันบนจักน้อยหนึ่งนะคะ
เราบ่บอกเลยว่าเด็กมาใส่
อยู่น้ำกันกับพ่อเว้าติพ่อ
อืมเรามือลอตเตอรี่มาถามเราบอกซื้อรถศูนย์เจ็ด
นั่นล่ะ
อ๋อ
เด็กมากไหนกับว่าเด้อ
จ้ารู้แสดงว่าเพิ่นมีที่มา
อืม
หางเดียวโคโล
เพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็เว้าไปรถเนาะ
เพิ่นว่างวดศูนย์เก้ากับเขา
ศูนย์เจ็ด
อืม
เลขประกบมีหนึ่งเก้า ไม่มีสองศูนย์สองแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
สัมพ่อเพิ่นว่า
สามตัวเก้าหนึ่งสอง เลขแม่บ้านเพิ่นศูนย์เจ็ดหางเดียว
สิเว้าให้ฟังอยู่ กินข้าวก่อนเพิ่นว่า
อื
มีอยู่มีเลขอยู่ให้กินข้าวอิ่มก่อนว่าหนูมากกำลังหาข้าวกิน
ม
สัมพ่อเพิ่นว่าเพิ่นอยากเว้าอยากเว้าเนาะหางเดียว
เพิ่นเคยให้เพิ่นเคยให้อยู่แม่นบ่
หนูมายามใดหนูได้สัมภาษณ์กับพ่อคมแหม
บ่
แม่นี่ก็มาแวบๆเพิ่นก็เข้าบ้านบ่ได้คุยกันจักเที่ยปกติเพิ่นเคยถือบ่พ่อแม่นี่
บ่ได้คุยกับเพิ่นจักเทื่อ
เออแล้วถือเรืออยู่เด้
ถือเรื่อยแม่นบ่
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าสู่ฟังบ่บ่คม
เว้าอยู่ของประมาณกับเรา
<laughs> มันคนละอัน
ไปคนละที่เออ
งวดงวดพ่อถือห้าร้อยนั่นแม่นี่เราถือนำบ่
บ่
อ๋อพ่อถือ
อืม เราบ่ใครสนใจเลขข่อยเด้เราไปของเราเด้
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเราเราอักไว้นี่นี่เนาะหาง
มักไปมักมันคือว่าล่ะเนาะ
ฮอดหกหาเนี่ยเราก็บ่ซื้อของข่อยเด้
เดียวโคโล
แต่ว่าบัตรบัตรออกบัตรออกของเราที่
ว่าของขาเราก็บ่ซื้อบ่
มันมีของเรา
งวดหกหาพอคมถือหกเจ็ดร้อยเราก็บ่ถือนะมันบ่
บ่บ่เกี่ยวข่อย บ่
อ๋อแต่ว่าเลขเรามันสิโดนๆมาเทีย มันก็พอซื้ออยู่หางเดียว
โอ้เลขบ่ได้มาทุกงวด
เราบ่ซื้อเลขหลายเราซื้อจะละสามสิบบาทเนาะ
อืม
หรือสั่น
มันมันมันนั่นก็เป็นตาซื้ออยู่หางเดียว
เอาไม่ยังอันนี้
มันเบอร์โทรเขาเจ้าติ
สามเจ็ดหกแปดสี่สามสี่ศูนย์
อืม
เบอร์โทรศัพท์เพิ่นเนาะ
เพราะว่าจากของหวัดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
บ่
ของนายกก่อนที่ผ่าน
เลขนายกงวดผ่านมาเพิ่นให้หางเดียวอย่าสิไปเบิ่งหลายหม่องเลยเถาะ
อ๋อ บ่แล้วหาแต่
เออ
เอฟ ซี เพิ่นสงสัยแหม
เออ
เบิ่งหลายหม่องก็สิเป็นหลายโต
เพราะว่ามันทายมันสงสัยนะ
แล้วงวดนี้พ่อฝันดีบ่
หน้ามันขึ้นหนึ่งปันเห็นจมูกคุ้มเก่าเว้ย
ค่ะ
ซุ่มตายแล้วครับ ฟันไว้สิ
ไม่เลขสิบ่มีศูนย์นี่
เพิ่นมาหยัง
ทำบักกันสร้างสร้างร่องมาลุงสร้างร่องผมเฮ็ดฐานขายมัน
ค่ะค่ะ
ตายแล้วฟันไป ไปเฮ็ดยังบ่ใช่มันซื้อทั้งกึ่งเก่ามากเฮ็ดขายไป
เอาพ่อ สร้างร่องตายแล้วบ่
เพราะตายที่ปีห้าสี่ไปเลยสร้างร่องทางโค้ง
บ่แม่นทางเขาน้องสีบ่
กับทางเขาน้องนี่หนังอ่ะ
อ่า
ทางโค้งอันนั้นนะจิตประกาศขายบ้านเนี่ยนะ
อืมหนูเคยไปซื้ออันนั้นน้ำเพิ่นอยู่แหมตายปีหกสี่บ่
ห้าสี่ปีน้ำท่วมมันมันตาย เมียนกับว่าตายปีว่าหันเนี่ยอีดอก
อืม
ตายปีว่าหันเนี่ย เนี่ยสร้างร่อง
ไปหลายปีแล้ว
ตายอยู่กันนั่นน่ะบ้านเขาอยู่กันนั่นน่ะ
เพิ่นมาหยังเพิ่นมาบอกเลขบ่
ใช่
ในฝัน
ไม่เห็นมันวางเจียวไป
ฝันเห็นเพิ่นซื่อ
อืมเขาเห็น
มันเห็นซื่อๆแต่บ่ได้บอกเลขบอก
เขาเห็นคนตายที่มีศูนย์บ่เลขนี่ว่าอย่างนี้ แต่ก่อน
ๆเลขอยู่ในนี้พ่อได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ได้แล้วนะได้สิบสองดอกครับอันแปดแปดเก้า
สิบสองกับแปดเก้าซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้
แต่ว่าศูนย์สองมันได้อยู่ กับศูนย์เจ็ดก็ได้แล้ว
ศูนย์เจ็ดก็ได้แล้ว
อืม
ศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขไหม
ศูนย์เจ็ดนี่ได้ไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้ยินเพิ่นเว้าว่าแม่บ้านเพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟังบ่ครับ
เลขแม่นี่
แต่ว่าซื้อไว้บ่
ไป เออซื้อไว้นะ
ซื้อไว้ซื่อๆแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟัง
ว่า
อ่าบัดนี้มาตรงกัน
ตรงกัน
มันเขียนว่องหายเลยเนาะ
เออ
อ้าวผู้ใดอยากโพสต์หนีว่าซั่น
เพิ่นว่าอยากปลดหนี้ท่านผู้ใดอยากปลดหนี้เอาศูนย์เจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า
งวดที่ผ่านศูนย์หางวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าศูนย์หาบ่มีผู้ใดขายให้ขายก็มีแต่เลขเครื่องคาเลยบ่ได้จักบาทนั่นว่า อ้าวสรุปว่าในคลิปนี้มีเลข เลขพ่อคมหรือสร้างคมนะคะเป็นเลขติดมีเก้ากับศูนย์เน้นที่เลขศูนย์บนล่างนะคะผู้ใดมักวิ่งมักแลนจับคู่ให้เพิ่นก็ให้หนึ่งสองศูนย์สอง แปดเก้ากับเจ็ดหนึ่งตัวเน้นของเพิ่นก็เน้นหนึ่งสองกับศูนย์สองนะคะเลขสามตัวเพิ่นให้หางเดียวคือเก้าหนึ่งสองนะคะ สำหรับเลขแม่นี่แม่นี่นี่เป็นแม่บ้านของพ่อคมเพิ่นให้หางเดียวผู้ใดอยากปลดหนี้คือศูนย์เจ็ดเน้นล่างนะคะกันบนนิดน้อยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้พ่อโชคดีนะคะถูกรางวัลใหญ่เด้อค่ะ
ครับกหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเห็นยินแล้วนะครับที่นนทิยาพารวยได้สารุปเลขของ สังคมนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ แม่มานี่แม่บ้านของสังคมนี่ก็ให้เด็กเด็ดหางเดียวนะครับ มาเนี่ยในวันนี้ท่านว่าทั้งเลขสังคมมันก็ให้มานะครับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกนะครับ เลขติดสังคมนี่ก็มีเลขเก้ากับเลขศูนย์ เน้นที่เลขศูนย์นะครับบนล่างนะครับครบคู่ให้คือสิบสอง หนึ่งสองศูนย์สอง แปดเก้ากับเจ็ดหนึ่งนะครับมันก็เน้น หนึ่งสองกับศูนย์สองนะครับ เลขปลดหนี้ของแม่นี่นี่ก็เป็นแม่บ้านของสังคมนี่ก็ ศูนย์เจ็ดตัวเดียวครับมามาแท้นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับวางสั้นนะครับก็เลขสังคมนี่เป็นไงสามตัวมากก็คือเก้าหนึ่งสองนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงสิเห็นได้ฟังแล้วนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของตะบันนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ